ผมณัฐภพนะครับจาก เอ็มเทค สวทชนะครับทางเราเนี่ยมีการวิจัยในเรื่องของหลักๆ คือทางผมเนี่ยวิจัยในเรื่องของโพลิเมอร์พลาสติกนะครับ ทางเราเนี่ยทำการวิจัยในเรื่องของอันแรกเลยในเรื่องของถุงปลูกมาก่อน แล้วเราพบว่าสีครับสีของถุงเนี่ยครับสีแดงที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับ มันเป็นสีที่ หนึ่งเลยคือเป็นการกระตุ้นในเรื่องของการขยายตัวของผลนะครับถ้าเกิดท่านเห็นการปลูกผักไฮโดรโปนิกท่านจะเห็นว่าในไฮโดรโปนิกเนี่ยจะใช้ LED สีแดงสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินจะทำให้ผักงอสีแดงทำให้ผักยืดผักใหญ่ขึ้นนะครับเช่นเดียวกันในการใช้กับทุเรียนเหมือนกันการห่อด้วยถุงแดงก็หมายความว่าเราเป็นการคัดเลือกช่วงแสงสีแดงให้กับผิวทุเรียนนั่นคือจะทำให้ผิวทุเรียนมีการพัฒนาหรือว่ามีการขยายผล ผลมีขนาดใหญ่ขึ้นรวมถึงเราเป็นการตัดแสงสีน้ำเงินออก ตัดแสงสีน้ำเงินออกนั่นคืออะไรหมายความว่าพวกเส้นใยเสี้ยนต่างๆในเนื้อของผลไม้เนี่ยจะลดลงเหมือนกับเอาไปห่อมะม่วงครับเสี้ยนในมะม่วงก็จะลดลงด้วยนะครับนอกจากในเรื่องของการปรับปรุงคุณภาพของผลไม้แล้วเนี่ยสีแดงจะเป็นสีที่มากกว่า 95% ของแมลงมองไม่เห็น แมลงจะตาบอดสีในช่วงแสงสีแดงส่วนใหญ่นะครับจะมีพวกแค่ผีเสื้อบางชนิดนะครับ โดยศัตรูของทุเรียนแล้วเนี่ยเราจะมองในเรื่องของ ผีเสื้อคืนเป็นหลักนะฮะผีเสื้อคืนจะมองไม่เห็นแสงสีแดงนะครับแล้วก็ในเรื่องของพวกแมลงต่างๆก็จะมองไม่เห็นแสงสีแดงด้วยดังนั้นเราเลยเอาแสงถุงสีแดงเนี่ยครับมาใช้ นอกจากในเรื่องของสีแล้วเนี่ยการห่อถุงเนี่ยยังเป็นการสร้างเขาเรียกว่าเป็นการสร้างสภาวะในถุงนะครับ เวลาเราห่อ ทุเรียนที่อยู่ในถุงเนี่ยครับจะโดนควบคุม ในถุงเนี่ยจะมีสภาวะคือความชื้นแสงอุณหภูมิที่ค่อนข้างเหมาะกับทุเรียนหมายความว่าอะไรหมายความว่าเหมือนกับเวลาเรา ใส่เสื้อเราใส่แจ็คเก็ตกันแดดเรามีแจ็คเก็ตกันแดดซึ่งแจ็คเก็ตตัวนั้นก็สามารถเป็นแจ็คเก็ตที่ทำให้เรากันร้อนกันหนาวก็ได้แจ็คเก็ตกันแดดได้ทั้งกันแดดด้วยแล้วก็กันหนาวด้วยเหมือนกันครับถ้าเกิดเราเดินออกไปในห้องแอร์แล้วเดินออกมาเข้าเข้าออกร้อนเย็นร้อนเย็นทำให้เกิดอะไรขึ้นบางทีเราก็เป็นหวัดเนาะเราก็ไม่สบายผลไม้ก็เหมือนกันผลไม้ไม่ต้องการการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิมากนักต้องการอุณหภูมิที่ค่อนข้าง stable เพื่อให้มันเจริญเติบโตได้เต็มที่ถุงตัวนี้ก็จะช่วยตรงนั้นด้วยนะครับก็คือหลักๆแล้วถุงตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการ ป้องกันในเรื่องของแมลงศัตรูพืชแล้วก็เป็นการกระตุ้น การทำงานของผลทำให้ผลใหญ่ขึ้นด้วยนะครับแล้วถุงตัวนี้สามารถใช้ได้ประมาณตอนนี้ก็4 รอบ 4 รอบก็ยังไม่ซีดนะครับสามารถใช้ได้เรื่อยๆแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่ามันเกิดการเสื่อมย่อยจริงๆเนี่ย ถุงตัวนี้เราสามารถส่งคืนกับร้านที่เราสั่งซื้อได้เขาจะเครดิตให้ 5% เพื่อว่าเป็นการ ลดเวสต์พูดง่ายทำให้ถุงตัวนี้หลังจากใช้ที่มันเปื่อยเนี่ยสามารถนำกลับไปเผาเป็นขยะได้เหมือนกันครับ หลักๆก็ประมาณนี้ครับ